สวัสดีครับ ผมสราวุธนะครับ มาจากเอ่อภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ วันนี้เอาปืนตรวจวัดฟอร์มาลีนมาโชว์ครับ เป็นเอ่อปืนตรวจวัดฟอร์มาลีนอ่าสารเป็นปืนตรวจวัดสารฟอร์มาลดีไฮด์ในอาหารนะครับ ถ้าเกิดว่าอาหารที่เรารับประทานเนี่ยมันปนเปื้อนสารฟอร์มาลีนปุ๊บ เราใช้ปืนเนี้ยไปยิงตรวจสอบ เราก็จะทราบได้ว่าอาหารมันปลอดภัยหรือเปล่าครับ โอเคครับ อย่างอันนี้มันเป็นเนื้อสัตว์ที่เราใส่สารฟอร์มาลีนไว้นะครับ ถ้าเราไปยิงปุ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นขึ้นตัวเลขแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันเปลี่ยนไป ก็คือถ้าเกิดว่ามันขึ้นเลขหนึ่งเนี่ยครับ มันก็ไม่สามารถไม่สามารถกินได้แล้วครับ ถือว่าปนเปื้อนครับ มันเป็นอันตรายต่อร่างกายครับผม ใช่ครับ
แล้วเครื่องนี้จะเครื่องเครื่องเครื่องนี้มันราคาเท่าไหร่คะ
อ๋อตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการผลิตอยู่ครับ ยังยังยังใช่ครับ ยังต้องพัฒนาต่อไปครับ
เป็นเครื่องเดียวในโลก
ใช่ครับ ตอนนี้ได้รับการจดสิทธิบัตรนะครับ ยื่นยื่นจดสิทธิบัตรไปแล้วครับ
จดที่บัตรแล้วแล้วได้รับรางวัลอะไรบ้าง
อ๋อ ตอนนี้ไปแข่งเอ่องานประกวดสิ่งประดิษฐ์ที่ประเทศเกาหลีใต้มาครับ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองมาครับ
ปีไหนนะ
ปีสองห้าหกห้าครับ ครับ ปีที่แล้วครับผม
ก็มันจะใช้สะดวกกับคนทั่วไป
อ่าสะดวกครับ เพราะว่าเราสามารถพกปืนเนี่ยไปยิงตรวจสอบอาหารได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าปนเปื้อนก็คือสามารถรู้ได้เลยว่าอาหารที่เราที่เรากำลังจะรับประทานเนี่ยมันปนเปื้อนและไม่ควรกินครับผม ไม่ต้องไปคอนแทคกับอาหารครับ